เมื่อคืนนี้จำชื่อได้แล้วได้หกคนแล้วเมื่อคืนนี้จำได้เฟื่องฟ้า
เออเออ
ลูกว่า
เออ
เมย่า
เออ
น้ำ เดือนฉาย ขาดผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
ฮือนั่น
สายลม
อ่ะทุกคนทุกคนปิดชื่อไว้ค่ะทุกคนปิดชื่อไว้ค่ะ อ่า สายลมคือคนไหนคะ โอ๊ย
<laughs>
ถามบอสมาไปถามเธอ
แล้วเขาเสียปิดชื่อให้อย่าง
เออ ทุกคนปิดฉันจะถามบอสจะไม่ได้ถามเธอ
แล้วเขาจะให้ปิดชื่อทำไม
อีสายลมเอาแล้ว
อ่ะ
อ่ะเอาใหม่หกคนเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ได้
หกคนเมื่อคืนใช่ไหมคะ
มาจ้า
น้ำคือคนไหนคะ
คนนี้
ถูกไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปนะคะเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าคือคนไหนคะ
คนนี้
ถูกไหมคะ อ่า
ไกลแล้ว
ลูกว่าค่ะ ลูกว่าคือคนไหนคะ ลูกว่าค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้แต่งหน้าก็เลย
<laughs> บอกแล้วมันคนละคน
อ๋อ นั่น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 คนนั้น
ลูกว่าอ่าถูกต้องค่ะ เหลือไปอีกละสู เดือนฉายค่ะ เดือนฉายเออ คนสุดท้ายที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อคือใครคะ <laughs>
ไม่มีหกคนนี้ไม่ได้พูดเมื่อกี้พูดมาหกคน
อ่า
เหลือ
อีกคนอีกคนนึง
หญิงหญิงอ่าพี่หญิงเมื่อคืนนี้
เมย่าคือคนไหนคะ
เมย่าคือคนเต้นเมื่อคืนนี้คือคนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
คนไหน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 เอาคนไหนเอา
คนนี้
คนไหน
คนนี้
เออ
อันนี้คือพี่หญิง
อ่า
อันนี้คือ ปุย
อ่านสื่อ
จำได้นะคนนี้เพราะว่าคอมเมนต์เขาเยอะเขาหน้าสวย
อ่า เออ สิทธิ์สิทธิ์ครูบิวสิทธิ์ครูบิว
ศิษย์ครูบิวเหรอป๊าบไม่น่าล่ะ
อ่าใช่
เมื่อคืนนี้แอบฟังเขาบอกว่านาฏทรงนาฏศิลป์เขาก็ผ่านมาหมดทุกคนแล้วนะ
อ่า
ฝีไม้ลายมือเขาบอก
บางบางมีมีคนจบบัลเล่ด้วยใช่ไหมคะเรียนบัลเล่มานี่ลูกลูกว่าเรียนบัลเล่มา
เขาสามารถเต้นบัลเล่ต์บนกลางพาข้าวได้
อ่ะอ่ะอ่ะลองดูเลยค่ะอ่ะโชว์เลย บ่ได้
<laughs>
มีนาฏศิลป์อะไรนะของเราอีสานหรือไทยปุย
เรียนอีสานนาฏศิลป์อีสานมข
อ่านาฏศิลป์มข นะฮะ
ก็คือฟ้อนได้เลย
มีมี มีมีใครนาฏศิลป์อีกไหมนะนี่ไงน้ำ น้ำนาฏศิลป์ไทย อันนั้นอย่างก่อนเฟื่องฟ้านาฏศิลป์ไทยเหมือนกันเดี๋ยวน้ำจะรับปริญญาเร็วๆนี้ถูกไหมคะเพิ่งจบมาอ่า นะคะ หลายคนก็มีประสบการณ์พุ่นกิ่งกี้ กิ่งกี้แต่เขาจะ กิ่งกี้แดนก็มาเป็นกิ่งกี้โตเกียวมิวสิกแล้วนะคะ
ครับ <laughs>
แต่รับงานนอกได้นะคะ ติดต่อกิงกี้ แต่เราจะเอาเด็กโตเกียวไปออกงาน
แต่ช่วงนี้ก็ตำบกหุ่งแซ่บๆก็ต้องมาจากน้ำปลาร้าสิริพรใช่ไหมคุณมาเดี่ยว
เออ
ยังไงปลาร้าหอมๆต้องยังไงนี่
ปลาร้าหอมๆมากวันนี้นะคะ
อ่า
ต้องบอกว่า ปลาร้าดีปลาร้านัวกินเปาๆกับแซบจ้ำคนนี้ซื้อกันแซบ
ตอนนี้ตากล้องเตะสายไฟเตียงแล้วนะครับ
เออว่าอยู่นะคะ
ทุลักทุเลไลฟ์สตูดิโอ
กินน้ำปลาร้านะคะ นี่นะคะปลาร้าสิริพร
สิริพรรสแซ่บ
รสแซบนะคะ
ปลาแดกชั้นดีปลาร้าชั้นดีตัวนี้ผลิตจากปลาทะเลชั้นดีวัตถุดิบจากปลาทะเลชั้นดี
ก็คือกว่ากว่าจะอร่อยแบบนี้ต้องคัดแล้วคัดอีกคัดป่าที่มีคุณภาพมาทำปลาร้า
ใช่ ใช่ แมนแล้วกันคือยังแบบว่าก่อนซ้อมเต้นก่อนกิจกรรมเนี่ยเราก็ต้องทาครีมกันแดด
นะคะ อู
เออเพราะว่าครีมกันแดดเราป้องกัน
้ นะฮะ
ยู วี จากแสงไร้สดจากแดดข้างนอก
ต้องบอกว่าแสงไฟก็มีผลเวลาเข้าขึ้นเวทีแสงไฟหนักๆแสงสปอตไลท์จำเป็นมากๆ
ใช่ แมน ใช่ครับ
กับกันแดดของแบรนด์โซนั่นเองนะคะ
ไม่งั้นหน้าคุณจะหมองคล้ำแน่นอนอืม
ถูกต้องเหมือนลาหู
อมจันทร์
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่ะ ตอนนี้ครบแล้วดูสิครบแล้วแบบว่ามีไล่ไปเลยเนาะมีลูกว่ามีแบมแบมีบอมแบมเดือนฉาย
ไทยอินเวอร์อ่า ค่ะ ค่ะ
น้ำสายลมเฟื่องฟ้ากิ่งกี้ ปิงปอง กิ่งไม้ ปุยนุ่น พี่หญิง เมย่า
อ่าแต่เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้น
เอ อ มากขึ้น
บางคนอาจจะอาจจะเห็นตอนมาสมัครแล้วแต่จำหน้าไม่ได้เพราะวันนั้นแต่งหน้าเต็มมา
แล้ววันนี้ล่ะเดือนฉายแต่งหน้ายัง
นะฮะ แต่งแล้ว
แต่งแล้วโอเค
เออ <laughs> เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับน้องๆมากขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้น้องๆกินข้าวกินน้ำ
ครับ เออผู้ว่าก็ว่าไปอืม
เซฟพลังก่อนนะฮะอ่าเพราะว่าเดี๋ยว เข้าสู่เดือนสิงหาก็จะซ้อมหนักแล้วก็จะไม่ได้กินข้าวแล้วเราจะห้ามกินข้าวนะคะใน
ครับ กินอะไรแทน
<laughs> เบาเลนเบาเลน
ปลาหมึกเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับเวลาเคี้ยวอาจจะแบบฟันอาจจะโยกโยกนิดนึงนะปลาหมึกแม่เนาะ
ฮะ คุยกับแม่น้องหน่อยบอสแม่น้องเอาอะไรมาให้บ้าง
อ่ะแม่มาแม่ยังไงนี่วันนี้อะไร support อะไรบ้างแม่ ให้แม่แล้วเปล่าแน่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี มือนี้แม่น้อง ปกติแล้วมีลูกชาย
สองนิ้วไปสองนิ้วก่อน สองนิ้วก่อน
สองนิ้วสองนิ้ว
มีลูกชายใหญ่กับลูกชายเล็ก แต่วันนี้แม่หน่องมีลูกสาวสิบสองคนเลยค่ะ
ไว้เดี๋ยวถ้า เออ
พี่น้องเอ้ยต่อไปนี่สิบ่ได้หาปลาแดกมาไว้ถ้าเป็นไห้ไห้บ่ ลูกสาวหลายเป็นวะ
ไม่เมื่อบอสขาเมื่อกี้แม่หน่องว่า หรือเขาสิเอาไปอย่างเกาะบ้านสวนพะนะ
ยินดีเลย
เออ
ก็วันไหนแบบว่ารู้สึกว่าข้าวสารหมด วันไหนข้าวสารหมดก็จะ ไปทั้งชุดนี้เลย
ยินดีต้อนรับจ้าป้าดแม่น้องคือมีลูกสาวสิบสองคนเลยจ้า
อืม มื่อนี้แม่ มื่อนี้แม่เอาอย่างมาตอนเนี่ย
มื้อนี้แม่น้องกับมีแจวบอง แล้วก็มีอ่าปลาหมึกแล้วมีปลาทูใหญ่ทอดแล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็มีพี่ข้าวตังนะคะข้าวตัง
ของหวานก็มี
แล้วก็มี ขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มีหมูฝอยจ้ะลืมหมูฝอยลูก
อ่า เอาเดี๋ยวให้คุยกับพี่ป่านด้วยวันนี้ที่เอาไก่หมุนละมุนลิ้นมา
สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่ป่านนะคะ วันนี้ support บอสบิ๊กแล้วก็โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมค่ะ ไก่หมุนละมุนลิ้นตลอดเอฟอะไรนะ forever <laughs> forever ตลอดไปค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
คุณไปช่วยผู้ประสบภัยมาใช่ไหมครับไก่ตอนนี้ยังเหลือขายไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถึงไม่เหลือก็ต้องเอามาให้
ใช่
ค่ะ ก็ต้องมา support ตลอด
จริงๆแล้วแดนเซอร์ถ้าเกิดขาดไปอีกสักคนหนึ่งพี่พี่ป่านแบบไปเต้นแทนได้ไหมแบบ
อ๋อได้ นี่วันนี้พี่พี่ว่าจะมาสมัคร
จริงดิอ่ะงั้นเราดูลีลาเลยไหมนี่
ใช่ แต่ว่า เว้ยเดี๋ยวมีมีมีเสียงหนึ่งบอกว่าน้องเบ้นบอกว่าพี่อายุเยอะเกิน
ว่า จริงดิ
ใช่
ห้าสิบเองนะ
เอ้า ไม่ใช่
เอา กูไม่ได้เห็นใกล้แล้วบัดนี้
<laughs> ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ support ตลอด
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับทุกสาขาด้วยนะครับอุ้ยแปดร้อยสาขามาก
เอามีสาขาไหนบ้างฝากหน่อย
สาขาไหนบ้างพี่ป่านเอาเอาขึ้น
เอามันจริง ๆ มันร้อยสาขา แต่ว่าเอาสาขาหลักๆที่ที่อยู่ขอนแก่นแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีสาขามาริวันค่ะ แถวเลยทางเข้าสนามบินมา แล้วก็สาขามิตรภาพ
ครับ
อ่าสี่แยกต้นตาลค่ะ
แต่เห็นเหมือนมีเป็นไชายที่ไปขายตามแบบ
มีค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มีมีใช่ค่ะ ก็ร้อยร้อยกว่าสาขา ถ้าเกิดว่า
โอ้
บอกว่ามาจากบอสบิ๊กเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวให้ส่วนลดดีไหม
ได้ส
เออ
ิ
บอกว่ามาจากโตเกียวมิวสิกนี่คือ support เลยค่ะ <laughs> ถ้าแต่ว่าถ้าไปถ้าไปสองสาขาใหญ่นี่คือไม่ต้องไม่ต้องถามหาส่วนลดค่ะ ไปได้เลยค่ะสำหรับบอสบิ๊กแล้วก็โตเกียวมิวสิกสาขาหลักนะคะ สาขาใหญ่ต้นตาลแล้วก็ถนนมะลิวันค่ะ ไปได้ตลอดค่ะ
ไปปุ๊บปิดนี้ปั๊บนะครับแกงนี้ไปเยอะมาก
แต่แต่ว่าถ้าจะไปวันไหนบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะปิดร้านก่อนนะคะ
<laughs> ครับผมแม่น้องมีอย่างอีบอ
แม่น้องไม่มีอะไรมากก็คือมือนี้กับมีความรู้สึกว่าดีใจแทนลูกไส้หลานเนาะพี่น้อง
อ่า
คือความเติบโตความเติบโตของอ่าโตเกียวมิวสิกนี่คือ แบบพุ่งกระโดดเลย เห็นความเจริญเติบโตของลูกไส้ของทีมงานทุกคน
ครับ
แม่น้องก็ดีใจน้ำค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ลูกๆโตเกียวทุกคนตลอดไปจ้า
เลิ ศ
<laughs> มีสาวด้วย
มีซาวมีซาวโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็กินข้าวกันไปก่อนเนาะในระหว่างนี้ดูแบบบรรยากาศการเคี้ยวกัน กลืนอาหารไปก่อนนะครับช่วงนี้ อ่า
ทานครับ อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นมือที่สองนะฮะตั้งแต่มาอยู่โตเกียวมิวสิกเนาะเมื่อวานนี่พาไปกินข้าว แล้วรอบหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มาแบบชิลๆธรรมดาธรรมดาธรรมชาติของเรา แต่อย่างที่บอกก็จะมีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะคะที่จะทำความรู้จักกับน้องๆมากขึ้นแบบ Exclusive แบบล้วงลึกล้วงลับตับแตก แหกกระเจิง <laughs> เรื่องอย่างนี้ ฝากด้วยนะคะ ฝากสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากดูพัฒนาการนะคะของคอนเสิร์ตโตเกียวของเราในปีนี้ปีที่สองของเราด้วยนะคะ รวมไปถึงน้องๆทีมแดนหญิงที่จะมาเสริมทัพกับเราด้วยนะคะ หรือ จะบอกว่ายังไงดี อาจจะไม่ต้องรอถึงเดือนตุลาเปิดวงเราอาจจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของแดนหญิงของเราออกงานเร็วๆนี้ แต่เมื่อคืนออกงานไปแล้วถูกต้องไหมคะ บางคนได้ค่าตัวไหมคะ ได้เป็นเครื่องดื่ม <laughs> นะฮะเราก็จะได้ ให้น้องๆได้ ทดสอบทดลองฝีมือกันจริงๆบางคนก็มีฝีไม้ลายมือกันมาอยู่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เคยซ้อมแบบ รวมกันเนาะเรายังไม่ได้เคยแบบทำงานร่วมกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าถ้าก่อนเดือนตุลา ก่อนเดือนตุลาที่เราจะเปิดวงกัน เราจะเห็นน้องๆเอ่อแดนเซอร์หญิงของเรา ไปออกงานหรือเปล่า ร่วมกับแดนเซอร์ชายไหมใดๆ หรือในระหว่างนี้มีกลุ่มปิด เออ แก๊งนางสิบสองของเราจะได้ไปกลุ่มปิดหรือเปล่า วิ ถามท่านผู้ชม อันอัน เบิ่งในไหลเนี่ยคันคัน คันเป็นชุดเหลืองนี่สิเป็นตั้งนึงอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ตั้งพาข้าวมาก <laughs> นะคะ สำหรับ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ มีคำถามใดๆนะคะ ก็ มีคำถามใดๆส่งเข้ามาได้นะคะ มีค่ะ คุณมะเดี่ยวไปไหนพะนะ เอ่อ ไปไหนนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ยูริไม่ยูริมาค่ะ ให้ทุกคนตามหายูริแล้ววงกลมไว้นะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องบอกว่าสำ สำหรับแดนเซอร์หญิงใคร เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ตอนนี้เนาะที่กำลังรับชมอยู่นะคะ อยากให้น้องๆขึ้นกลุ่มปิดของเราด้วยเออเม้นกันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ใครอยากเห็นน้องๆ น้องๆแดนเซอร์หญิงของเราสมาชิกใหม่ของเราขึ้นกลุ่มปิดนะคะ เม้นกันเข้ามาได้นะคะ ก้องวายุทำหมันหรือยังคะ บอสคะก้องต้องพาก้องวายุไปทำหมันด้วยนะคะช่วงนี้ <laughs> เออเออ วันนี้คุณก้องวายุไปไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออเหรอเอาเอาป้าสาถูกฟ้ามีตา คุณก้องวายุเป็นอะไรนะ คออักเสบ ช่องคออักเสบนะคะ ก็เลยก็เลยโทรแจ้งหมอว่าให้ทำหมันไปด้วยเลยนะคะ ผ่าคอเสร็จผ่าหมันไปด้วยเลย นี่เขาบอกว่าเมย่ากินเยอะๆนะ มีแต่คนงามๆเออ รอคอนเทนต์น้องๆที่ฟินคลับฮึ คืออะไรคะ ไปเที่ยวหรือไปทำคอนเทนต์หรือไปทำอะไร <laughs> น้องพร้อมมากค่ะ เออรับน้องรับน้อง นะฮะ สวยทุกคนแดนเซอร์หรือนางฟ้าอุ้ย ตัวแห้งอันนี้ตัวแห้งนะคะผู้ใดนี่ <laughs> โลกนี้อยู่ได้ด้วยกำลังใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ นะคะ มีครูสอนหรือเปล่าคะมีค่ะ เราได้รับเกียรติจากครูระดับประเทศนะคะ ที่สร้างสรรค์ผลงานในในฤดูกาลนี้ก็จะมีครูชาติที่จะมาทำงานโชว์ให้เรานะคะ อ่า พี่ไม่เดี่ยวผอมลงเยอะแม่แม่ เอฟ ซี เลยมองไม่เห็นใช่ค่ะสวยมากด้วยนะคะ น้องพี่วิทย์อยากดูอันไหนน้องพี่วิทย์น้องพี่บอมแบมอยู่ไหนบอมแบมนี่นะคะ น้องพี่วิทย์นะคะ เดือนฉายกินเยอะๆเขาบอกเดือนฉายป๊าด นะ ใครที่อยากเห็นน้องขึ้นกลุ่มกลุ่มปิดนะคะเร็วๆนี้พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะดันคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ <laughs> มาเดี่ยวเป็นพี่วากใหม่คะหรือถ้าใครอยากเห็นแดนหญิง เข้า เดอะโฮมนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงพบปะเฟื่องฟ้าทานเยอะๆนะคะเห็นไหมล่ะมี เอฟ ซี บอกนะคะ น้องกิ่งสาวสกลจ้า ไหนน้องกิ่งสาวสกลกิ่งนี้สาวสกกิ่งไม้ใช่ไหมกิ่งไม้สาวสาวสกลกิ่งกี้สาวอะไรนะ สีสะเกตนะคะ เต้นไม่กลัวแต่กลัวพูดนะคะกิ่งกิ่งกี้ใช่ไหมฮะ <laughs> อ่าทุกคน น้องๆเดี๋ยวแดนเซอร์หญิงของเราก็เดี๋ยวจะมีบางคนมีเพจแล้วเนาะบางคนมีเพจมีเฟซส่วนตัวเฟซส่วนตัวมีทุกคนเนาะมีเพจแล้วก็ฝากติดตามเพจเดี๋ยวเราจะมารู้จักเพจน้องกันนะคะว่าแต่ละคนมีเพจอะไรกันมาก่อน แล้วก็บาง ส่วนส่วนใหญ่เนาะบางคนก็เพิ่งทำเพจขึ้นมาใช่ไหมคะมีมีใครยังทำกันหมดหรือยังเอ่ย อ่า ก็จะมีคนทำเพจแล้วนะคะก็ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะฝากดูพัฒนาการ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะเวลาเราซ้อมอ่ามาเหนื่อยๆซ้อมหนักๆอะไรเงี้ยค่ะ ต่างบ้านต่างเรือนมามาซ้อมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะฝากฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ อี พี หน้าทำละครนางสิบสองเลยจ้าเออเขาบอกมานะคะ F เอฟ ซี น้องปุยค่ะปุย F เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี แล้ว เออ นะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากติดตามน้องๆแดนเซอร์หญิงของเราด้วยนะคะ อุ๊ย อี พี หน้านางสิบสองเยอะมากนะฮะ งั้นเราไม่ทำดีกว่าเราไปทำเรื่องอื่นเอา พิมพ์กันเข้ามาอีกนะคะก็อาจจะมีอาจจะมีต้องรอติดตามว่าน้องๆจะได้ขึ้นกลุ่มปิดเร็วๆนี้หรือไม่นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะเอ็นดูเดือนฉายวันนี้แต่งหน้าแล้วพะนะเอา ปกติว่าแต่งบ่ ปะปะ มือนี้มือนี้ผู้ใดแต่งให้ อ่าแต่งเองนะคะ อะไรคะ ยินดีกับลูกสาว ทุก อ่ะโอเค ดิฉันตกภาษาไทยแล้วนะคะตอนน่าจะพิมพ์ว่ายินดีกับลูกสาวทุกๆคนนะคะสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่นะคะรักทุกคนค่ะนี่นี่ก็คือแม่แม่ เอฟ ซี อิ่มหรือยังคะลูก อิ่มเราบอกว่ากินหน่อยแท้ นะคะ อ่ะอิ่มอิ่มแล้วก็ทยอยเก็บเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณแม่หน่องนะคะเอาจานเอาซ้อนเอาบวงกับ พี่ป่านนะคะเทิงสาร อิ่มอิ่มทุกคนยังอิ่มทุกคนยังถามเพื่อนก่อนนะ เออ เก็บเก็บเมียนให้แม่เด้อเก็บเมียนให้แม่นะคะ นางสิบสองสวยน้อยกว่าน้องมะเดี่ยวนิดนึงถูกต้องค่ะ มีจริงนะคะนัด คุณนัดเดอะซันค่ะนี่ฉันมีหลักฐานค่ะ ฉันเลยอ่านไงเอา <laughs> น้องสายลมค่ะน้องสายลมมี เอฟ ซี เห็นไหมล่ะกินเยอะๆเต้นลาย กิ่งกี้ตัวจริงสวยมากอ้าว แล้วในกล้องล่ะ สวยอยู่ รักบอสรักทุกคนที่มาอยู่โตเกียวกับบอสค่ะ อ่ะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี โตเกียวติดตามน้องเมย่า เมย่าโตเกียวมิวสิกแฟนเพจด้วยนะคะนี่มีหน้ามาพิมพ์มานะคะ <laughs> อ่ารักรักผู้ใหญ่ เอฟ ซี รักหมดนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้เดี๋ยวให้น้องๆอ่า เก็บถ้วยบวงเดี๋ยวอันอันนี้ไปล้างคืนแม่หน่องด้วยนะลูกด้านด้านหลังส่งตัวส่งตัวแทนล้างก็ได้นะคะ รอเดอะโฮมน้องๆแดนหญิงพะนะ เอาเลยไหมคะเดอะโฮมเปลี่ยนเปลี่ยนปกเลยเปลี่ยนปก <laughs> น้องๆน้องๆรู้หรือเปล่าว่าเดอะโฮมคืออะไร ไม่รู้นะฮะ อุ๊ยดีใจแทนพี่วิทย์มีคนมาสานต่อเว้ยอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแบมเนาะ น้องแบมน้องน้อยสุดไหมนี่อายุน้อยสุดหรือเปล่า มา ประมาณเนาะ ปิงปองน้อยสุดนะคะ รับ <laughs> รับน้องค่ะเหมือนทุกคนได้แล้ว ทุกคนก็ hardcore เหมือนกันนะคะ ทุกคนเรียกร้องเดอะโฮมเรียกร้องรับน้อง hardcore เหมือนกันนะคะเนี่ย เออน้องๆอิ่มแล้วพี่ไม่เดวยังไม่อิ่มใช่ค่ะพี่ไม่เดวยังไม่กินนะคะเดี๋ยวจะไปกินเสกซ่าของน้องนะคะ